สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวตามมือปีครับ
โว้ยเต็มเลยโอ้โห แล้วบัมเบิลบีกลับยืนคู่กับใครครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันจะเป็นเกลือ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
สีน้ำเงินตัวอะไร
เนี่ยตัวสีน้ำเงินชื่ออะไร
ออชิมัส
ออปติมัสพรามใช่ป่ะอ่ะตัวแรกน้องรีวิวน้องชีตาจะรีวิวอะไรครับ
เฮ้ยตัวนี้ไม่มีค่ะ
ไหน ใช่เปล่าไหนลองเปิดสิลองเปิดสิ
เอาเปิดยังไงนะ
มีฐานเปล่า
มันไม่มี
เอ้ยนี่ไง ไหนมันเต้นเต้นยังไงบัมเบิลบีเต้นยังไง โอ้โห ไหนหันมาให้เพื่อนๆดูหน่อยหันหันมาตรงๆอ๋อ
เฮ้ยอย่ามันหล่น
อ๋อเต้นแบบนี้เอง อ๋อโยกอย่างเดียวก็ได้ เอาครับทีนี้ชีตาจะเปิดออปติมัสเอ้ย ไหน โอ้โห
เพราะว่ามีมือ มันมันโยกมือได้
น้องชีตาเต้นเหมือนออปติมัสกับบัมเบิลบีได้ไหม
ไหนเต้นยังไงเต้นยังไง
อย่าเอามา อย่าเอามาแข่งนะเขาจะ
อ่า ไหนเต้นยังไง
อย่าเอามาแข่ง
อ่าไหนเต้นแบบเต้นแบบออปติมัสบัมเบิลบียังไง
ต้า
เออ เออเออเออใครเต้นเก่งกว่ากันชีต้ากับบัมเบิลบี
ว่าตัวนี้
นี่แต่ตัวนี้เปิดไฟทิ้งไว้เฉยๆได้ด้วยเห็นไหมอ่าตัวนี้ก็เปิดไฟได้ด้วยอ่าให้ดูตัวต่อไปอะไร
ตัวนี้ ตัวเล็ก
ไหนตัวเล็กเหรอโอ้โหทำไมสวยจังเลยอันนี้ซื้อมากี่บาทครับ หืม อันนี้
ห้าบาท
ซื้อมากี่บาทห้าบาทเหรอ ไม่ใช่ครับซื้อมายี่สิบบาทอันไหนน้องชีต้ามีตัวไหนให้เพื่อนๆดูอีกนี่
ตัวนี้
ตัวนี้รีวิวไปแล้วใช่ไหมอ่ะตัวนี้ทำอะไรได้บ้างครับเนี่ยไหนทำอะไรได้บ้าง
มันมี
อืม
มันมีดาบมีมีปืนมีดาบมีปืน
ไหน จะมีปุ่มอยู่ข้างหลังตรงนี้เห็นไหมกดทีหนึ่งกับฟันดาบ ปุ๊บนี่เห็นไหม ปุ๊บ นะจะฟันดาบอย่างนี้
เนี่ยอันนี้ไม่มีกระสุน
ปุ๊บ ไอ้ตัวนี้จะเป็นกระสุนใช่ไหมเนี่ยเนี่ยจะยิงปืนตรงนี้ยิงกระสุนตรงนี้นะ
กระสุนมันไม่มี
กระสุนหายอ่ะโอเคแล้วตัวสุดท้ายอะไรเนี่ยของแถมของแถม เรียกตัวตัวนี้เรียกว่าอะไรลูกวออี ว้าว ไหนตัวสุดท้ายน่ารักใช่ไหม สุดท้ายน่ารักอ่ะโอเค วันนี้น้องน้องชีตาของเล่นหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะโอเคสำหรับวันนี้น้องชีตาก็ขอลาเพื่อนไปก่อนนะครับอ่ะบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบาย
อืมจุ๊บอ่ะอย่าลืมกดไลค์ครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
เออครับบ๊ายบายจุ๊บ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  เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอ๊ะเอ๊ะ บ๊ายบาย